Hip Club ชาส้มแขกตราบ้านสมุนไพรหาซื้อได้ที่แผนกชากาแฟบิ๊กซีทุกสาขา ขิงผงตราบ้านสมุนไพรหาซื้อได้ที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ท่านผู้ชมตอนนี้นี่ก็อยู่กับหนึ่งร้านที่มีชื่อว่าด่วนจีไปรษณีย์จ๋านั่นเองท่านผู้ชมเขามีแบบข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อความเล็กๆแต่ว่าโดนนะนี่เลย นี่แค่ออเดิร์ฟนะครับ นี่เป็นที่แปะประตูหรือว่าเป็นที่แขวนประตูนั่นเองเขียนว่าเอาอยู่ นี่เข้าได้แต่ต้องขอร้อง เป็นไงเก๋เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในมีอะไรเยอะแยะไปหาพี่เขาด้วย พี่สวัสดีครับ พี่ขายเกี่ยวกับของไปรษณีย์อะครับที่นี่
ครับผมก็เป็นพวกของ โปสการ์ดแล้วก็ของ gift shop นะครับผม
อ๋อเป็นพวกของกวนๆด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรกวนๆอีกบ้างพี่เป็นสมุดจด
เป็นสมุดโน้ตครับผม
อ๋อเป็นสมุดโน้ตเฉยๆ อุ้ยสวยดี
ก็จะมีข้อความแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
ครับ
เล่มเดียวเอาอยู่ ป้องกันพื้นที่ชั้นใน มีกระเป๋าอันนี้นี่คือทำเองป่ะครับ
ใช่ครับก็คือสั่งทำ
เป็น อ๋อ
เฉพาะร้านนี้ร้านเดียวครับ
ใบละเท่าไหร่อะครับ
290ครับ
อ๋อมีแบบเดียวเป็นสะพายอย่างนี้แบบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่ามีหลายสี
อ๋อมีหลายสีก็คือสีที่แซมไปไม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ ครับผมตอนนี้นี่ก็อยู่กับหนึ่งร้านส้มตำชื่อดังนะอยู่ในหมู่บ้านช้างอโยธยานั่นเองนะผู้ชมร้านมีชื่อว่าอะไรครับผม
ยกครกกระดกสากค่ะ
ยกโคกกระดกสากแล้วตอนนี้นิกยืนอยู่กับพี่อะไรครับ
จีน่าค่ะ ขอสวัสดีนะคะ
พี่จีน่านะครับก็สัญลักษณ์ของพี่เขาง่ายๆเลยสัญลักษณ์อยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ที่บนศีรษะค่ะมะละกอ
ถ้ามาที่นี่นี่จะมาหาพี่เขา
ต้องเจอค่ะ
เจอแน่นอนมีมะละกออยู่บนหัว
ค่ะ ทุกวันค่ะ ไม่มีเว้นวันหยุดเลยนะคะ
<laughs> โอเคแล้ววันนี้พี่จะมาโชว์ตามอะไรครับ
เอาเป็นทุกภาคทานได้นะคะ
ทุกภาคทานได้ครับ
แล้วก็เป็นสูตรโบราณ
ครับผม
ของเรานี้จะเน้นสูตรโบราณคือตำไทยโบราณ
ตำไทยโบราณ
แล้วก็จะมีไทยประยุกต์คือใส่ปู แต่ว่าจริงๆ แล้วก็วันนี้ขอโชว์เป็นไทยโบราณดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ โอเคไทยโบราณครับ
ทุกคนจะได้ทานได้
ได้ครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้พี่เขาเนี่ยจะโชว์แบบควงนิดนึงด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูลีลาของพี่กันดีกว่าครับผมเชิญครับ คือพี่เขาเนี่ยเป็นศิลปินไงท่านผู้ชมก็คือต้องมีเวลาทำอะไรต้องมีเสียงเพลงใช่ไหม
เพลงจะไปกับทุกลีลา
ถูกต้อง
จะได้ผลที่เราลงไป จะได้ความสุขความสนุกสนานและรสชาติออกมาพร้อมกัน
ใช่มีจังหวะด้วย
ใช่
ครับเพลงมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้พี่จีน่าเขาเนี่ยโชว์สักหน่อยหนึ่งเอาจัดไปพี่
นิดนึงนะคะ
ได้แล้วครับตอนนี้ส้มตำ นี่เลยยกครกกระดกสากนะตอนนี้ได้แล้วตำไทย เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติเนี่ยจะปวดใจอย่างที่แม่ค้าเขาควงหรือเปล่า
โอเคค่ะ
นี่ละ ได้แล้วท่านผู้ชมโอ้โห แซ่บอีหลี เดี๋ยวไปลองกันครับ
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้
ครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่ก็ได้มาหนึ่งเมนูนั่นคือเป็นตำไทยของยกครกกระดกสากนั่นเองท่านผู้ชม
สวย
แล้วก็มีนี่นะข้าวเหนียวแล้วก็มีน้ำมะตูมอีกนะเป็นไงมีแต่ของไทยๆทั้งนั้นเลย แต่นี่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยคึกคืนมากๆแล้วก็มีแต่เด็กนักเรียนที่เป็นเด็กนักเรียนไทยนะท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ได้เห็นวันนี้เนี่ยจะเป็นคนญี่ปุ่นที่จะมาขี่ช้างแล้วส่วนใหญ่นะครับชาวต่างชาตินี่ก็เยอะพอสมควรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ามันเป็นยังไงอร่อยแค่ไหน พี่เขายืนลุ้นอยู่ข้างๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม แซ่บ เผ็ดเลยแหละ <laughs> เหงื่อออกอะอร่อยมากท่านผู้ชม ยังไงนะก็ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจที่จะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอโยธยาหรือว่าหมู่บ้านช้างอโยธยานะท่านผู้ชมก็มาได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เวลาหมดอีกแล้วท่านผู้ชมยังไงเราก็จะพบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงกับรายการ Hip Club on Tour ขับของคนหัวใจฮิปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะ อร่อยจริงๆนะ
Hip Club on tour. Hip Club on tour. วัยรุ่นทั้งหลายรวมตัวรวมใจเข้ามาใกล้ๆเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนไม่เคยหนีแฟชั่นเทรนนี้เขาว่ามันดี
ไหนลองดูสิฮิปไอดอลเป็นใครแล้วก็ฮิปชวนชิม อร่อยแค่ไหน ถ้าใครสนใจเข้ามาให้ไว แล้วจะเห็นว่า Hip Club เป็นยังไง
On tour. Hip Club. Hip Club on tour. Hip Club on tour.